นั่นจะมันพยาควาย
โอ้มีแต่ของดี
ครับยามันจะยากำลัง
ผมเชื่อเนี่ย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้
เดี๋ยวนะคะถ้าจะฆ่า
ปู่สนชัยได้มีโอกาส
เดี๋ยวจำได้ได้มาทีเดียว
นะครับ มาตามหาขุมทรัพย์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ขึ้นมาที่ผาสามยอดนะครับ ขุนเขาลำเนาไพร ปู่โสมบอกว่า ให้มา ดันด้นไปให้ได้ไปให้สุด ขุดให้ถึง
ใช่แต่ปูลึก
ปู่โสมบัดนี้เพิ่นบอกว่าไปให้สุดขุดให้ถึงมื้อนี้ก็
มันนั่น
ถือโอกาส
มาส้มมา
ตามขุมทรัพย์ปู่โสม พุทธลาโภนะโมพุทธายะ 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 ขอภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี วันนี้ กายสังขาร ได้มีโอกาส เข้ามาปีนเขาลำเนาไพร เพื่อลัดเลาะหาสิ่งที่ใช่ ในถ้ำ คณะสายบุญของพวกเรา เดินทาง ตอนนี้กำลังขึ้นภู
เราจะขึ้นถ้ำ
เพื่อเข้าถ้ำ
ระวังดีตาด้วยพอ
เออ
โอ้ขออนุญาตถาม
ครับ ปู่สนชัยได้มีโอกาส มาขอพรดีๆ ขอทรัพย์สมบัติจากปู่โสมนะครับขึ้นมามื้อนี้
ระวังอันนั้นบาดตาด้วยพอ
นะครับ ปู่เพิ่นบอกว่า ให้มาสวด
เจ้าเหรอสิจอเฮ็ดหยัง
สวดเพิ่มพลังสวดเพิ่มบารมี อยู่ในถ้ำ เฮายังบ่ได้เห็นถ้ำเลย ว่าถ้ำอยู่หม้องใด
นี่แหละยังรู้คนหมดเลย
ครั้งแรกในชีวิต
เพิ่นไข่
นะครับครั้งแรกในชีวิต ที่ต้องเดินมาแบบนี้ อยู่อำเภอเอราวัณจังหวัดจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำภูหรือเอราวัณจังหวัดเลยหยังก่อน
อันอันอันอีหยังเอราวัณ
จังหวัดหยัง
อันจังหวัดเลย
จังหวัดเลย
มันกึ่งกลางกับหน้ากลางไหม หน้ากลางหน้าบ้านไหม
เหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยแล้ว โอ้ อันนี้มาตามคำที่ องค์ปู่โสมเพิ่นบอก นะครับรถจอดไว้ตีนภู ขึ้นมานี่ทั้งหมด มาทั้งหมดหกคน ท่านผู้ชม
ต้องกันนั่งสิดูดูดีแล้วจอยไปอยู่ตัว
ไปอีกทีนี่
เรื่องนี้ทำอยู่พูดเลย
ทั้ง
เอาท่านฮอดสิ
ก็ยายอันนี้ปากถ้ำนี่นี่
อันนี้ปาก
โอ้
ไปให้ได้เฮ้า
ไปให้ได้ไปให้ได้
ไปให้สุดคุดให้ถึง
อะไรจ้า อันนี้แล้ว
ผู้เพิ่นบอกมามาแล้วเฮาก็
ต้องขอมาเกลียดน้ำ
โซ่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 
โอ้ ขุมทรัพย์ปู่โสมอยู่ใน เฮาก็ต้องมาขอทรัพย์ เฮาต้องมาเบิกทรัพย์ ยากปานใดเฮาก็ยากปานใดเฮาก็ต้องมา
โอ้ตายบอก
เฮ้ยเอ้ยก้อนหินเนี่ยมันหลุดซะโอ้ย มาเงิดกระดอกกระเดียแท้
โอ้แล้วยางมาแล้วยางมาใส่
โอ้ โอ้
มาไปเบิด
หนึ่ง สอง สาม โอ้ย
เอาไปใส่ขึ้นมา
โอ้ย โอ้
เขาลืมสาด
ยิ่งยอดรอดนั่ง
โอ้
เพิ่นบ่ให้เอา
เอาศาสตร์อยู่เอามาถึงรถแล้วพันบ่เอามาเตะ
บ่เป็นหยังดอกค่ะ
โอ้
ลืมเพิ่น
บ่เป็นหยังดอก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เออ
เดี๋ยวค่อยคุยกันโอเค
นี่นะครับ เอาเข้ามาแล้ว
ลืมเบิ่งสาดเดี๋ยวเพิ่นมามาเลย คุณพ่อเขาไปพุ่น ไม่พุ่น
ถอน
มาก่อนพ่อ
ผู้ใดผู้ใดเข้าไปแน่
เอาแล้วดิ
ฮะ
เพราะว่าที่
มามา
เฮ็ดผ้านั่นแหละ
พอสลัดพระนี่ล่ะ
เปิดกล้องเปิด
โซเฟอร์เขานี่นะ
เอาไตเทียนไว้โชเฟอร์ไตเทียนไว้แล้วก็ออกมาก่อน
มันกว้างอยู่ครับ
ฮะ
มันกว้าง
เย่
ทำมันกระทะลุ
อืม อืม
เอามาใช้หม้องนี้น้ำวางข้างเทิงเด้อ
โอ้
ขออนุญาตเด้อเจ้าค่ะ
เด้อ
อืม
เนี่ยพ่อ
ใช้มันกวางใส่
พวกอยู่เขามาได้อยู่เขามา
ผมว่าได้เหมือนครับที่
พี่
ไปทางหน้าพุ่นน่ะ
โอ้บ่บ่บ่
พี่ทองพะโล่ง
อืม โอ้เอาเขาไปไต่ทั้งในเนี่ยตา อืม
เพิ่นก็เข้ามาทุกยามหรือว่าบ่ก่อน
มาลงมาเอาสาดมาผัดบ่เอาลงมานำ
โอ้
ลาเพิ่นบ่ได้มานำ
กูละว่าเราไปกำมือ
เออ
เท่าพระพุทธยะเจ้าก็นั่น
ครับ อันนี้คือในธรรมนะครับ เพราะว่า อ่า หลวงตาเพิ่นก็มานอนอยู่นี่เนาะ
แม่น้องตามมานอนอยู่นี่
นอนอยู่หม่องใด
พุ่นล่ะอันตะแคร่แล้วข้างหลัง
เอาแก้วขึ้นมาที่แรกนะ
โอ้นั่นติ
เออ
ก็อยู่แบบสมถะนี่แหละครับนี่แหละ
สมถะ
อยู่ตรงนี้
หลวงปู่เกิด
บางมือบางวันก็ มีเสียงนั่นเสียงนี้
หลวงปู่เกิด
อ่าเขาเรียกว่าชาวบางบทเขาก็อยู่ที่นี่ก็มี อ่าพวกบางบทก็มีเฝ้าสมบัติอยู่ที่นี่ก็มี อันนี้ก็คือ อยู่ในแดนนี้ทำนี่หุบเขานี่ ทรัพย์สมบัติของปู่โสมมากมาย แล้วตั้งแต่ผู้ใด จะได้พ่ออันใด
ลูกให้ร้านไปกราบไหว้
อย่าแตวหันมา
ให้เด้
มีศีลมีธรรมเท่านั้น อืม
งามบ่
อืมเอ้า
อันนั้นคืออย่าง
มาเบิ่งพ่อมาเบิ่งงามงาม
เอ้างามแท้
นั่นน่ะ
บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
เนี่ยงามคักบ่
โอ้ยนี่เป็นพระธาตุตัวนี้
แม่นเป็นพระธาตุเบิดเลยนี่เพีย
อืม
ไปฝากไป
เพียกลายเป็นพระธาตุแม่น
นี่เป็นพระธาตุตัวนี้
แต่ว่าอันขึ้นไปหันงามคัก
อันมีแต่กลมบ่พากันอัน
อืม
เงยจักเทื่อ
มาเที่ยวก่อนหนูก็เห็นแต่ว่าหนูบ่ทันเห็นชัดปานนี้นี่พ่อนี่
พี่พี่พี่ข้างในพุ่นครับ
เห็นบ่เนี่ย
อืมอืมอืม
เป็นพระธาตุย่อยลงมา
อืม เอ่อเยา
กลายเป็นดอก
จุดธูปมาให้ด้วย จุดธูป
ตลอตา
โยนี่
จุดธูปมา
อืม
เพีย
ให้สิบหกดอก
โยนี่ติ
ครับเพียทางเพีย
ให้เยา
สิบหก
โอ้สวยเออแม่นหนูเห็นแล้ว
เบิ่งเพียบ่เบิ่งทางพี่เพีย
แม่น คล้ายๆศิวลึงกับโยนี่ไหมพ่อ
ครับนี่สิบ่เรื่องนี้โยนี่
อืมอืม
นี่นี่ศิวลึงนี่โยนี่นี่
อืม
อืม
เที่ยวก่อนหนูเบิ่งอยู่ นี่ นี่งามงาม นี่
ถือว่าเป็นพระธาตุ
ตาหันหน้ามา
กลายเป็นพระธาตุ
อ๋อผมบ่ทันได้เห็นในผงนั้นจักเที่ยเขาก็สิเห็น
เที่ยวก่อนหนูเห็นแต่นี่เที่ยวนี้หนูมาเห็นนี่ละ
มีแต่ก้มบ่เงยจักเที่ย
สวยคัก สวยสวยมาก
โอ้ย
ที่จริงป้องน่ะมันปิดเด้แต่เกิดได้ไปเปิดออก
ไต่ธูปพอไต่ธูปยุ่งสิได้ไป
ผู้เกิดเป็นผู้ไปเปิดออก
เอาเย้าเอา
ไต่ธูปยุ่งสิได้ไป
ถ่ายหน่อย เป็นไทยศาสตร์ก็มา
โอ้มืดมากเลย
เอามา
เพิ่นเอิ้นถ้ำบังบด
แม่นทำบังเบิดล่ะ
กับมานี่ผู้บ่สังเกตดีๆบ่เข้ามาสิบ่ฮู้เลยว่ามีถ้ำอยู่นี่เพราะว่ากอไผ่กอนี้เป็นม่านบัง
อืม
เพิ่นก็มาตามลายแท่งนี่ล่ะ
อืม
ว่ามีกอกอฮวกอยู่หน้าถ้ำนั่นก็คือนี่ล่ะ
เดี๋ยวก่อนหนูก็ได้ขอหนวดปู่เราไปไว้หนวดปู่ฤาษีปู่ฤาษีเฝ้าอยู่นี่ งามแท้สาธุสาธุ
พอ วันนี้เจ้าออกไปนั่งอยู่ทางนั้นเพิ่นสิมาทางนี้
อืม
นั่งไปทางนั้น จะไปนั่งตันเพิ่น
นั่นน่ะอยู่ข้างขางก็ได้ ใช่ใช่
อันนี้ลูกหลานจุดอะไรอยู่
เอาพอ
ผมเป็นคนขี้ฮ้อนอีกก่อน ผมมานี่ดูผมบ่เห็นผมว่างช่วงหลังๆนี่จังได้พาหมู่เข้ามานี่
อันเขาคือว่าเพิ่นนั่งอยู่นี่ เป็นหยังล่ะหม้องหม้องนั่งเพิ่น
มันบ่เห็นแล้วมาฮอดแต่หั้นหม้องนี้บ่บ่ฮู้ว่ามีถ้ำ
บ่ได้เข้ามา
สาธุสาธุสาธุมือสิบนิ้วต่างถูกเทียนทองยอดถวาย เทพไทยเทวาเทวดา ที่ปกปักรักษา <coughs> อยู่ในถ้ำแห่งนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังขอรัตนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ที่ปกปักรักษาอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ข้าพเจ้ากายสังขารขออัญเชิญทุกๆพระองค์จงเสด็จลงมาพิจารณาในการ มาทำพิธีในการสวดครั้งนี้เพื่อที่จะสวดเสริมบารมีให้กับภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาจิตทิพย์กายทิพย์ญาณทิพย์ของบารมีถ้วยเทพทุกๆพระองค์ จงเสด็จลงมารับรู้รับทราบ สักเคกาเมจรูเปกันตริเควิมาเนทีเประเถจคาเมตรุวนกหาเนเควัตุเมเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชรถารวิสเมยคาคันธพนาคาติทันตาสันติเจยัง มุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรยมทันตา ธัมมัสสวนกโรยมทันตา ธัมมัสสวนกโรอยัมพทันตา สาธุสาธุขอเชิญเทพไทยเทวาเทวดาเด้อ พ่อปู่แม่ย่าปกปักรักษา ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็ดี มื้อนี้ ลูกหลานได้เข้ามาถึงสถานที่ <coughs> แดนถ้ำแดนสมบัติของท่านแล้วก็ขออัญเชิญทุกๆพระองค์จงมารับเอาพลังบารมี และก็ส่งผลดีให้กับลูกกับหลานเป็นพลังเกิด ก็ให้เกิดเป็นบุญบารมีให้ลูกให้หลานได้สร้างบุญสร้างทาน ด้วยทรัพย์สมบัติที่พึ่งมีพึ่งได้ <coughs> อิมินาสการเรนะทังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะทังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะทังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ติวาคพะโทพุนังสานุตมวเททัสสะติรสามธรรมสาริปุโรตนุอาตุวิกโรโตขสุโนปันสัมระจาชาวิโทพุทธัมมัสสมระวาคปโสปิติเอติวาคพะโทพุนังสนุตมวเททัสสะติรสามธรรมสาริปุโรตนุอาติกโรโตขสุโนปันสัมระจา ชาวิโทพุทธัมมัสสมระวาคปโสปิติเอติวาคพะโทพุนังสนุตมวเททัสสะติรสามธรรมสาริปุ โรตนุอาทิกโรโตขสุโนปันสัมระจาชาวิโทพุทธัมมัสสมระวาคปโสปิติเอ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ นะโมตัสสะตัสสะอมนะนะโมตัสสะตัสสะอมนะนะโมตัสสะตัสสะอมนะ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ตัดให้ลูกให้หลาน สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ขอให้ตัดกรรมตัดเวร อย่าได้มีเวรกลุ่มกอดเกี่ยวลูกหลาน ขอให้ลูกหลานนั้นเป็นผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบาน ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกหลานต้องการในกิจอยากสร้างวัดสร้างว่าทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ขอให้สิ่งนั้นจงมาเกิดขึ้นจากใจลูกหลานขอให้สิ่งนั้นจงมาเกิดทรัพย์ให้ลูกให้หลานขอให้สิ่งนั้นเจริญงอกงามตามจิตที่ลูกหลานจิตอธิษฐาน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูนุตโรปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสาวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติริโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโวชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทางจตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสาบุคราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชริกรณโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ สวดกำลังวัดในเพิ่นในบัดนี้เอา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระอาทิตย์เทวาเสด็จลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองราศี คุณางพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ สามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในกุศลธรรมากุศลธรรมากุศลสามปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระจันทร์เทวาเสด็จลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองสีพระพุทธคุณังและพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟพระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในกุศลธรรมากุศลธรรมากุศลสามปันโนอิติปิโสภะคะวา
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระอังคารเทวาเสด็จลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองราศีพระพุทธคุณังพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟพระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภายกุศลธรรมากุศลธรรมากุศลสามปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระพุทธเทวา
เสด็จลงมา
รักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองราศีพระพุทธคุณังและพระธรรมเมตังพระสังคีนีและพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ สามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในในกุศลธรรมมากุศลธรรมมากุศลสามปานโนอิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระฤหัสบดีเทวาเสด็จลงมารักษา
สถานที่
แห่งนี้ทั้งสิบสองราศีพระพุทธคุณังและพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ พระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภาย
ใน
กุศลธรรมมากุศลธรรมมากุศลสามปานโนอิติปิโสภควาอรหังสาม
มา
สามพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระสุขเทวาเสด็จลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองราศี
พระพุทธ
กุณังและพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ แก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในกุศลธรรมมากุศลธรรมมากุศลสามปันโนอิติปิโสภควาอรหังสามสามพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระเสาเทวา
เสด็จ
ลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองราศีพระพุทธคุณังและพระธรรมเมตัง
และพระ
พระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ พระแก้วสามดวงเป็นความสดใส
รักษา
ภายในกุศลธรรมมากุศลธรรมมากุศลสามปันโนอิติปิโสภควาอรหังสามสามพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระหูเทวา
เสด็จลงมารักษาสถานที่
ที่แห่งนี้ทั้งสิบสองราศีพระพุทธคุณังและพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ พระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในกุศลธรรมมากุศลธรรมมากุศลสามปันโนอิติปิโสภควาอรหังสามสามพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระเกศเทวา เสด็จลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสอง
ราศี
พระพุทธคุณังและพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ พระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในกุศลธรรมมานะกุศลธรรมมากุศลสามปันโนอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมพุทธายะ พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา พุทธลาโภนะโมพุทธายะ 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 ขอพรบารมีทุกๆพระองค์ องค์พ่อปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็ดี พระแม่ธรณีนะเมตินะเมติ พระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย บัดนี้ข้าพเจ้า จงขออัญเชิญพระแม่ธรณี เปิดทรัพย์เปิดสมบัติให้กับลูกกับหลานผู้มีจิตใจ ลูกหลานจะได้นำองค์พระพุทธรูปองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาถวาย เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา แด่แดนแห่งอารยธรรมของปู่โสมแห่งองค์พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีอยู่ณสถานที่แห่งนี้ จงโปรดปรานประทานพรประทานทรัพย์ประทานการเงินการงาน ธุรกิจการงานให้กับลูกหลานทุกตนทุกคน มั่งมั่งมีมีร่ำร่ำรวยรวย
สาธุ
ทุกตนทุกคนก็ข้าเถิ
สาธุสาธุ
ด
สาธุขอพระแม่โปรดด้วยพระเจ้าค่ะสาธุจะได้สร้างเจ้าค่ะ
สาธุ รวยรวยรวย
จะได้ร่วมกันสร้าง จะได้มีทรัพย์สินสลิงคาร
อืม อืม อืม
เบิกใช้ให้กินไม่หมด ขอพระแม่ทรงเมตตาด้วยเถิดสาธุสาธุ
เอาเด้อ ลูกหลานได้สวดได้ทำตามให้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างหม่องนี้เป็นบารมีที่สูงส่ง วันใดก็แล้วแต่ พระแม่ธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิเจ้าที่
มันมันรูลงคิดว่ามันไหน
ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำเพิ่นสร้าง
ที่จริงเป็นแท่งมันเป็นดินเที่ยนี่เสมอมาเลย
อืม ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นลาน ลานที่
เป็นลานกลาง
เอ่อ เป็นแปวเป็นปอง ปองใหญ่มันหรูลง เพื่อที่จะให้เปิดปอง เปิดปอง
ถ้าบ่สังเกตสิบ่ฮู้เลยว่ามีเก่าฟัง
ตะกี้นี่สวด ตะกี้นี่สวดไป ตะกี้สวดไป
ผมก็มาดูแต่ว่าเบิ่งแต่นี่ผู้ใดส่วนใหญ่สิฮู้ว่ามีถ้ำอยู่นี่
เออ
บ่ฮู้ว่าหม้องนี้มันมีถ้ำ
ตะกี้เป็นปอง
อันที่จริงงาไม้ก็ยังติดมานี่ครับเนี่ยมาลือออก
อืม
อ๋อ
เป็นหนทางเขา
อ่ะ
มาไพ่ไง
เสร็จแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างภาระหน้าที่ ลูกหลานได้ประกอบพิธีสวดให้แล้ว
พระไทยเจ้าค่ะ
ก็ขอพลังอำนาจพลังบารมี จงเกิดนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจเลยพ่อแต่ว่าเพิ่นติดมือมา
โอเคนะครับ
พระธาตุ
สวัสดีครับ